สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้มาพูดคุยกับพี่น้องอสมดึกหน่อยนะครับ สี่ทุ่มเศษ พี่น้องอสมฟังครับ สามปัญหาใหญ่ หลังวันรับเงินค่าบริการอสมเดือนละ สองพัน บาทมีอะไรบ้าง สามปัญหานี้เรารวบรวมมาจาก พี่น้องอสมคอมเมนต์มาสอบถามปัญหาว่าเจอปัญหาแล้วจะแก้ปัญหายังไง สำหรับท่านใดที่ไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรครับก็ฟังไว้ ถ้าเกิดวันหน้าถ้าท่านเกิดเจอปัญหา หนึ่งในสามปัญหาเหล่านี้ท่านจะรู้วิธีแก้ไขไว้ ซึ่งทั้งสามปัญหานี้มีคนประสบปัญหานี้แล้วนะครับเราจึงรวบรวมสามปัญหาใหญ่ๆที่มักเจอ หลังวันรับค่าบริการ มีอะไรบ้างฟังทีละปัญหาและแนวทางการแก้ไขดังต่อไปนี้ครับ ปัญหาที่หนึ่งครับ ไม่ได้รับการโอนเงินค่าบริการ ก็งานก็ทำนะไม่มีปัญหาอะไร รายงานอสมหนึ่งก็ส่งตามเกณฑ์ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอถึงวันโอน นี่ยกตัวอย่างวันที่สิบสี่มิถุนายนนี่ ไม่ได้รับโอนเฉยๆนี่เพื่อนก็ได้คนละ สองพัน เราไม่ได้นี่นี่มีคนมีปัญหาแบบนี้มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ส่วนใครที่ไม่เจอปัญหานี้ก็ แล้วกันไปครับไม่ว่ากันแต่ว่า ฟังไว้วิธีการแก้ไขเพื่อ เจอปัญหากับเราบ้างจะได้ มีวิธีแก้ไขว่า จะแก้ยังไง สำหรับคนที่ ทำงานตามเกณฑ์ทุกอย่างส่งรายงานอสมหนึ่ง ทุกอย่างตามเกณฑ์หมดนะครับ แต่ไม่ได้รับการโอนเงินนะครับวิธีแก้ไขนะครับ ให้ไป เช็คบัญชีกับธกสว่า เอาสมุดไปปรับดูครับ มันเงินเข้าไหมถ้าไม่เห็นเงิน สองพัน เข้าในการปรับสมุดแสดงว่ามันไม่เข้าจริงๆนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ว่าบัญชีธกสที่รับค่าบริการนี่ ยังใช้การได้อยู่หรือเปล่าบัญชีโดนปิดโดนล็อกอะไรไหม ถ้าบัญชีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ก็แสดงว่าระบบโอนไม่สำเร็จเอง อันนี้ให้รีบไปแจ้งคุณหมอรพสตโดยด่วนนะครับเดี๋ยวไปแจ้งว่าอะไร ค่อยว่ากัน นะครับค่อยว่ากัน อีกอีกอันถ้าเราสมุดบัญชีธกสไปเช็คกับธนาคารแล้ว ถ้าปรากฏว่า บัญชีเราโดนปิดโดนล็อกเพราะว่าไม่มีเงินผ่านมานานอะไรก็แล้วแต่มันผิดเงื่อนไขอะไรไม่ทราบ สมมติว่าบัญชีมีปัญหามันก็โอนไม่เข้านะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ธกสแก้ไขปัญหาบัญชีนั้นให้เดินสะพัดเอาเงินเข้าฝากไว้ให้มีเงินติดบัญชีอะไรก็ว่ากันไปแล้วให้ทางธนาคารธกสแก้ไขให้เพราะว่าบัญชีเราใช้รับค่าประกันก็บอกเขาให้ให้เขาปรับให้บัญชีแก้ไขให้นะครับน่าถ้ากรณีปัญหา ถ้ากรณีบัญชีมีปัญหานะครับเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีมีปัญหาที่เราแก้แล้วนะครับ หรือบัญชีไม่มีปัญหาเลย หลังจากตรวจสอบแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอรพสตเหมือนเดิมทุกประการไปแจ้งคุณหมอรพสตว่าค่าป่วยการของเราไม่เข้าเดือนนี้นะครับ พอแจ้งเสร็จ คุณหมอรพสตเขาก็จะรายงานไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอว่า มีอสมในเขตรับผิดชอบของเขานะ ไม่ได้รับค่าป่วยการ ทำงานก็ทำงานปกติส่งรายงานอสมหนึ่งก็ โอเคไม่มีปัญหาทำนองนี้ครับ บัญชีก็ยังใช้ได้อะไรทำนองนี้หรือบัญชีใช้ไม่ได้เขาก็ไปปรับไปแก้แล้วเขาก็จะรายงานไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอให้ดำเนินการ แก้ไขให้ พอสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดำเนินการแก้ไขให้นะครับ ซึ่งแน่นอน เขาก็จะรับรองผลงานของเดือนนี้ย้อนหลังให้อีกในครั้งหน้า พอเราส่งรายงานอสมหนึ่งในครั้งหน้า เจ้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาจะรายงานผลงานของเราให้เราสองเดือน ครั้งหน้าเราก็จะได้ค่าบริการ สองเดือนก็คือได้ของเดือนที่เราไม่ได้นี้ด้วยและได้ของเดือนหน้าด้วยนะครับเอาละครับนี่คือวิธีการ ตรวจเช็คบัญชีถ้าไม่มีปัญหาไปหาคุณหมอรพตของท่านครับแจ้งว่าไม่ได้รับค่าบริการนะครับ นี่วิธีที่หนึ่งวิธีที่สองตรวจเช็คบัญชีถ้าบัญชีมีปัญหารีบแก้ไขปัญหากับธนาคารให้บัญชีมันเดิน อ่าและมันยังไม่ได้เงินอยู่ ก็แก้ไขแล้วก็ลองไปบอกคุณหมอรพสตว่าเงินไม่เข้าเขาก็จะดำเนินการให้นะครับเอานี่คือปัญหาหนึ่งครับปัญหาหนึ่งนี่และแนวทางการแก้ไขนะครับ ปัญหาที่สอง มีคนมีเงินในบัญชีธนาคาร เจ้าหน้าที่อสมนี่นะครับอสมของเรานี่ค่าบริการเข้าไปแล้ว มีเงินในบัญชีธนาคารแต่ไม่โดนหักฌกสอสมทำนองนี้ เพื่อนเขาหักไปแต่อันนี้เงินยังเหลือ สองพัน เต็มไม่โดนหักสมาชิกฌกสอสมก็สมัครแล้วเป็นแล้วทำนองนี้ หรือคู่สมรสอสมบางคน เงินในบัญชีมีพร้อมไม่หัก แต่ไม่ยักก็หักอ่าไม่โดนหักอ่ะทำไมอ่ะ อันนี้มีปัญหาเช่นเดียวกันครับ ใครที่มีเงินในบัญชีไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสอสมหรืออสมนะครับ มีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหัก อันนี้รีบไปแจ้งคุณหมอด่วน เพราะว่าถ้าไม่แจ้ง สมาคมไม่ทราบว่าระบบมัน error หรือเปล่า นะครับสมาคมไม่ได้ตรวจสอบเกิดเดือนหน้าเนี่ยระบบมันไม่หักของท่านอีกมันจะเป็นการไม่จ่ายฌกสอสมติดต่อกันสองเดือนนะครับเดี๋ยวต่อไปท่านก็จะมีปัญหา พ้นสภาพได้นะครับพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมเกิดมันไม่หักสองเดือนต่อกันท่านก็ยังเฉยอยู่ทำไมจึงเฉยก็นึกว่ามันมีเงินในบัญชีนี่มันไม่หักเองนี่ อ่า แล้วก็เดือนต่อไปก็เตรียมเงินไว้ เยอะอยู่ในบัญชีเกิดระบบมัน error มันไม่หักอีกต่อไปมันไม่หักไปเรื่อยๆมันจะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่หักครั้งแรก มีเงินในบัญชีแต่แต่ไม่โดนหักครั้งแรกเลยนี่ รีบไปแจ้งคุณหมอของท่านโดยด่วนนะครับ ถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปใครที่ไม่โดนหักว่า ชื่อนี้เราชื่อนี้เป็นสมาชิกฌกสอสมอ่าแล้วก็ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารธกสไป แล้วก็ถ่ายปรับสมุดบัญชีไปให้ดูว่าไม่โดนหัก ก็ไปแจ้งคุณหมอว่าให้คุณหมอประสานงานไปยังสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยให้หน่อยว่าให้เขาตรวจสอบให้ด้วยทำไมจึงไม่หักและแจ้งให้เขาหักด้วยต้องแจ้งนะครับ ถ้าแจ้งไปสมาคมคุณหมอเขาก็มีไลน์ของสมาคมไลน์กลุ่มของสมาคมเขาก็ติดต่อไปสมาคมได้เขาก็จะแจ้งไปสมาคมฌกสอสมให้ และเมื่อสมาคมฌกสอสมตรวจสอบแล้วพบว่าไม่หักของเราจริงๆเขาก็จะปรับปรุงแก้ไขระบบเดือนหน้ามันก็จะหักของเราเราก็จะเตรียมเงินไว้ให้พอหักสองเดือนนะเดือนหน้านะครับ หักของเดือนนี้ด้วยแล้วหักของครั้งหน้าด้วยก็เตรียมเงินไว้พร้อม แต่ถ้าไม่หักครั้งที่หนึ่งเรามีเงินในบัญชีแต่เขาไม่หักครั้งหนึ่งเรายังเฉยอยู่ต่อไปมันก็จะไปหักครั้งที่สองมันก็จะไปหักครั้งที่สามจนในที่สุดเราจะพ้นสภาพไปเองเพราะสมาคมเขานึกว่า เรามีเงินในบัญชีไม่พอหัก เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่หักครั้งที่หนึ่งต้องรีบแจ้งให้สมาคมตรวจสอบ เมื่อสมาคมตรวจสอบแล้วพบปัญหาว่ามันไม่หักเพราะอะไรเขาก็จะแก้ไขระบบต่อไปต่อไปมันก็จะหักนะครับเอาละครับใครไม่โดนหักครั้งแรกทั้งๆที่มีเงินในบัญชีรีบไปแจ้งคุณหมอให้ประสานงานไปสมาคมด่วนนะครับด่วนที่สุดนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาในเรื่องไม่หักต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวนี่ปัญหาที่สองนะครับที่เป็นปัญหาใหญ่ ใครไม่พบปัญหานี้ก็แล้วกันไปนะครับแต่ในเกิดในเกิดวันหน้าข้างหน้าถ้าเกิดพบปัญหานี้ก็ต้องทำที่เราบอกนะครับ ปัญหาที่สามครับปัญหาใหญ่ มีท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าโดนหักฌกสอสมมาทุกเดือน นะครับ โดนหักมาทุกเดือนเลย แต่ต่อมานี่มีหนังสือจากสมาคมฌกสอสมแจ้งมาว่า ค้างจ่ายไม่โดนค้างจ่ายให้เงินเข้าบัญชีอย่างนั้นอย่างนี้ ก็งงทั้งทั้งที่โดนหัก มาเป็นประจำ อ้าวนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ สมมติว่าวันที่สิบสี่มิถุนายนนี่ท่านก็โดนหักก่อนหน้านี้ท่านก็โดนหักมาตลอด ก็แสดงว่าไม่ค้างวันที่สิบสี่ก็ไม่ได้ค้างจ่าย อีกสักครู่อีกไม่หลายอีกไม่นานหลายวันต่อมาถ้ามีหนังสือแจ้งมาว่า หักจากบัญชีท่านไม่ได้นี่แหละครับคือคือปัญหาใหญ่ทำไมใหญ่ล่ะมันก็ทำให้เราเสียสุขภาพจิตนะสิ ก็เราทราบอยู่ว่าเราโดนหักทุกเดือนน่ะแต่จู่ๆก็มีหนังสือแจ้งมาว่าเรา เราหักไม่ได้ ทำนองนี้ให้แก้ไขอย่างอย่างนี้สุขภาพจิตเราก็เสียแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีหนังสือแจ้งมาว่าเราไม่โดนหัก เราหักไม่ได้อะไรทำนองนี้นะครับ ทั้งๆที่เราโดนหักทุกเดือนนี่ปัญหาที่สามนะครับ ก็ให้แจ้งไปยังสมาคมให้ตรวจสอบให้ใหม่ โดยการถ่ายสำเนาหน้าบัญชีธนาคาร นะครับถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนก่อนว่าเราชื่ออะไรเลขที่ประชาชนอะไรเป็นสมาชิกฌกส อสมไปให้คุณหมอเอกสารที่หนึ่งเอกสารที่สองถ่ายหน้าบัญชีธนาคารที่ สมาคมหักทุกเดือนนั่นแหละ แล้วก็ถ่ายเอกสารย้อนหลังปรับสมุดบัญชีแล้วถ่ายเอกสารย้อนหลังไปดูให้เขาดูเป็นปีๆไปเลยว่าโดนหักมาทุกเดือน เสร็จแล้วก็แนบเอกสารเหล่านี้ไปให้คุณหมอคุณหมอเขาก็จะถ่ายรูปเอาแล้วก็ เอาไปไลน์กลุ่มส่งไปทางไลน์กลุ่มให้สมาคมฌกส อสม เช็คและตรวจสอบให้ท่านว่า ท่านโดนหักทุกเดือนแต่ทำไมสมาคมแจ้งเขาว่า เขาค้างจ่ายอะไรทำนองนี้ ซึ่งสมาคมเขาก็จะตรวจสอบ ในระบบก็ให้ ถ้าตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันเป็นเรื่องจริงตามที่ท่านมีหลักฐานว่าท่านก็โดนหัก ทุกเดือนเนี่ยเขาก็จะแจ้งกลับมาว่า ขออภัยที่ระบบผิดพลาดเขาจึงมีหนังสือแจ้งหาท่านทำนองนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะต้องโดนหักทุกเดือนจริงๆนะมีหลักฐานให้ดูถ่ายหน้าบัญชีธนาคารแล้วก็ปรับสมุดธนาคารย้อนหลังไปหลายๆเดือนเลยให้ดูเลยว่าเดือนไหนก็โดนหักเดือนไหนก็โดนหักมีหลักฐานแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายหน้าสำเนาถ่ายสำเนาบัตรประชาชน ให้คุณหมอด้วยว่าท่านเป็นใครเป็นสมาชิกอยู่ชื่ออะไร เลขที่บัญชีเลขที่ประชาชนสิบสามหลักอะไร เสร็จแล้วก็ถ่ายหน้าบัญชีเลขที่อะไรบัญชีอะไรธกสที่ให้เขาหักกันแล้วก็มีหลักฐานย้อนหลังไปหลายเดือนเป็นปีเลยว่านี่ ที่ผ่านมาวันที่เท่าไหร่ค่าป่วยกายเข้าวันที่เท่าไหร่หักมีหักทุกเดือนเลย แบบนี้เขาก็จะตรวจสอบให้ท่านได้ และเขาก็จะไม่มีหนังสือมาอีกว่าเราหักไม่ได้นะครับ เพราะการมีหนังสือมาเนี่ยเราเสียสุขภาพจิตนะ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหญ่ การที่ทำสมาชิกฌกส อสมเนี่ยการเป็นสมาชิกนี่ก็เพื่อหลักประกัน ในวันที่พี่น้องอสมไม่อยู่แล้วก็อยากจะให้คนที่อยู่เบื้องหลังเป็นบุตรเป็น ทายาทผู้เกี่ยวข้องเขาได้ มีเงินสักก้อนเพื่อไว้ใช้ในยามที่ ผู้เป็นสมาชิกไม่อยู่แล้วนะครับมันทำเพื่ออนาคต ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะนี่อสมนี่ก็ทำเพื่ออนาคต ของทายาทที่เกี่ยวข้อง แต่ไอ้ทำเพื่อตัวเองนี่มันก็มีอยู่ประเด็นตรงที่เป็นอสม จะต้องมีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรียังไงครับเป็นคนที่ทรงคุณค่าเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมทำงานให้ชุมชนได้มีสุขภาพดีก็มีศักดิ์ศรีแล้ว แต่มีศักดิ์ศรีอีกอันหนึ่ง ภาษาอสมเขาเรียกว่าเป็นอสมไม่ว่าจะอยู่หรือตาย จะต้องมีศักดิ์ศรี อยู่ก็มีศักดิ์ศรีเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่นี่ทำหน้าที่เพื่อมวลชน ให้มีความผาสุก เป็นผู้มีศักดิ์ศรีครับเป็นผู้สมควรได้รับการยกย่องนะครับ เมื่อไม่อยู่ล่ะครับทีนี้ ก็ต้องมีศักดิ์ศรี มีเงินไม่ได้เสียชีวิตฟรีๆเสียชีวิตแล้วมีค่าตัวพูดได้ง่ายมีหลักประกันน่ะห้าแสนน่ะเห็นไหม อ่าไม่ใช่เสียชีวิตแล้ว ทำเอาญาติพี่น้องลูกหลาน ยากจนเพราะต้องเสียเงิน ทำพิธีการต่างๆแบบนั้นเสียชีวิตแบบไม่มีศักดิ์ศรีตัวนั้น คือพอเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนทั้งบ้านยากจน ข้นแค้นลำบากไปอีกอันนั้นไม่มีศักดิ์ศรี แต่ถ้ามีศักดิ์ศรีเสียชีวิตไปแล้วก็มีหลักประกัน คือ พูดง่ายๆตรงไปตรงมาไม่ต้องพูดแบบภาษาให้มันไพเราะมากนัก คือตายก็มีค่าตัวนะเขาเรียกว่ามีศักดิ์ศรีไม่ได้ตายฟรีๆตายห้าแสนน่ะเห็นไหม อย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมัน มีปัญหาขลุกขลิกด้านระบบ ทั้งๆที่เรา ก็จ่ายก็ถูกหักไป ตลอดแต่มันมีหนังสือมาแบบว่าไม่หักไม่ได้อย่างนั้นไหนมันก็เสียสุขภาพจิตเพราะพวกนี้มันเป็นศักดิ์ศรีของอสม คืออสมจะต้อง อยู่และตายอย่างมีศักดิ์ศรีครับ เอาละครับขอบคุณอสมทุกคนทุกท่าน ที่มาฟังคลิปมาฟังเรื่องราวข่าวสารที่ เรามาพูดคุยกันเราไม่อยากพูดว่ามันเป็นข่าว แต่เราอยากจะพูดว่า สิ่งใดที่มันอยู่ใกล้ตัวกับพี่น้องอสมสิ่งใดมีปัญหา สิ่งใดท่านมีปัญหา เราจะหาข้อมูลเหล่านั้นมาช่วยแนะนำและหาทางออกให้กับท่านไว้ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เราไปทำการเรียบเรียงและสอบถามศึกษารายละเอียดมา จากคนที่อยู่ในแวดวง เกี่ยวข้องกับอสมโดยตรง มาเล่าให้ฟังยกตัวอย่างเรื่องสมาคมนี่เราก็ขอข้อมูล จากสมาคมแบบชัดๆมาให้ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาดูมาฟังคลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของเราดีมีประโยชน์ต่อพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามนะครับใครยังไม่กดติดตาม ใครที่กดติดตามแล้วกดครั้งเดียวตลอดไปไม่ต้องไปกดใหม่นะครับกดครั้งเดียวพอเราขึ้นคลิปใหม่จะเห็นเห็นคลิปเราตลอดไปแต่ถ้าใครยังไม่เคยกดเพิ่งมาดู ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ เวลาขึ้นคลิปใหม่ท่านจะเห็นคลิปทันทีเสร็จแล้วถ้าเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็กดแชร์ไปให้คนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้ดูด้วยกันนะครับแชร์ไปทางไลน์แชร์ไปทาง เฟซบุ๊ก อะไรได้หมดขอบคุณนะครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขลาไปก่อนครับ โชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ